ดีค่ะ วันนี้พามาพบกับรถเล็กราคาพิเศษกันบ้าง เป็นเครื่องพันสอง นิสสัน อเมร่า สปอร์ตเทค ปี สองพันสิบแปด สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้บอกเลยว่า สวยเดิมโรงงานนะคะ กระโปรงเดิม ฝากระโปรงเดิม ประตูเดิมทุกจุดนะคะ และคันนี้ยังแต่งสเกิร์ตมาให้ด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์ให้ถึง สาม จุด ระบบความปลอดภัยมาเต็มที่สำคัญรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆ ถึงจะจัดเต็มก็ผ่อนประมาณ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูคันนี้รอบคันกันค่ะ เดี๋ยวชมรอบคันกันก่อนก่อนที่เราจะไปภายในนะคะ มาที่ล้อกันก่อน คันนี้เป็นล้อเดิมโรงงานยางปีใหม่ให้เลย ดอกยางหนาๆ ด้านหน้านะคะก็นี่เลย ออกแบบมาสวยเลย โคมไฟด้านหน้าใสแจ๋วนะคะ สามารถมองเห็นได้ชัดยามค่ำคืน ฟิล์มนะคะ ฟิล์มสภาพบอกเลยว่าเนียบอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์แล้วก็ภายในกันค่ะ สำหรับคันนี้ภายในก็สวยไม่แพ้ภายนอกนะคะ นี่ให้คิ้วกันศาสตร์มาด้วยสำหรับคันนี้ ภายในมาพร้อมกับเบาะผ้าสีดำ ไม่มีรอยขาดรอยย่นรอยเปื่อยนะคะ สภาพภายในบอกเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ระบบแอร์นะคะ ใช้งานได้ดี พวงมาลัยจับถนัดมือนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กัน สำหรับคันนี้ไมล์ที่ หกหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบแปด กิโล นี่เลยนะคะ แผงประตูก็เป็นระบบไฟฟ้า มาดูตอนหลังกันบ้างนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลัง สภาพเบาะเหมือนไม่มีคนนั่งเลยนะคะ ไม่มีรอยขาดรอยย่นภายในของอเมร่านี่กว้างขวาง แล้วก็นี่เลยยืดขาได้สะดวกสบายนะคะ ด้านบนไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่ให้ดูกันจะๆกันไปเลย ข้อดีของอเมร่านะคะ ด้านหลังก็มีในส่วนของพนัก ตั้งแขนหรือว่าที่วางแก้วให้ด้วย นี่สำหรับคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท จะมีประวัติหรือไม่มีก็แล้วแต่นะคะ ออกรถง่าย ไม่ยุ่งยากนะคะ ค้าขาย ขายหมู ขายไก่ ขายลูกชิ้น ไม่ต้องเดินบัญชี ใช้แค่บิลก็สามารถออกรถกับเราได้แล้ว จะมีประวัติหรือไม่มีตั้งงบไว้เท่าไหร่ก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ โทรหาน้องเอโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้าน ส่งรถให้ถึงบ้าน ไม่ผ่านเราคืนมัดจำให้นะคะ ไม่ได้ยึดลูกค้าเลยสักบาทเดียวนะคะ นี่ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ สามารถทำจองเข้ามาได้เลยเข้าบัญชีบริษัทนะคะ เสรีไทยกรุ๊ปนะคะ สามารถโทรตรงหาน้องเอได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก เซลเอนะคะ คันนี้เป็นนิสสัน อเมร่าปี สิบแปด สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทจ้า และเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ มาเจอกับน้องเอใหม่ว่าจะเอารุ่นไหนมาไลฟ์ให้นะคะ เรามีทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกราคาที่ท่านอยากได้ อยากจะได้ปีใหม่ไม่น้อยๆเลย ก็จัดไปค่ะ สำหรับผ่อนเบาๆ สี่พัน กว่าบาทก็คันนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ